สวัสดีครับ เอ่อ เอฟ ซี ช่องลุงนายนำโชคทุกทุกท่านนะครับ วันนี้สิบหกกันยานะครับ งวดสิบหกกันยาใครโชคดีมั่งครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะครับ ท่านที่ยังไม่โชคดีก็ อย่าท้อนะครับโอกาสต่อต่อไปก็ยังมีนะครับ ส่วนตัวเลขของทางช่องลุงนายนำโชคนะครับ ก็เข้ามา อีกแล้วนะครับ งวดวันที่สิบหกกันยานะครับ ก็ให้วิ่งไปที่เก้ากับหกนะครับ <coughs> ก็เข้านะครับงวดนี้ก็เข้านะครับ <coughs> ก็มาดูย้อนหลังกันสักงวดสองงวดนะครับงวดที่แล้วนี่ก็ ให้วิ่งเข้าไปที่นะครับให้เข้าไปที่ สามกับเก้านะครับก็เข้าไปที่เก้าแล้วก็จับคู่ก็มีเก้าสี่สี่เก้านะครับ ส่วนงวดสิบหกสิงหานะครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาก็ ให้ที่หกกับเก้านะครับจับคู่ก็ หกเจ็ดเจ็ดหกนะครับเลขที่ออกแปดหกเจ็ดนะครับก็เข้าไปนะครับ <coughs> ส่วนงวดที่สิบหกกันยานะครับงวดที่สิบหกกันยานะครับ <coughs> ก็ให้วิ่งไปที่หกกับเก้านะครับหกกับเก้านะครับ อ่า <coughs> ก็ เข้าไปนะครับก็เข้าไปนะครับหกกับเก้านะครับ เลขที่ออกนะครับ เลขที่ออกนะครับ หก หก สองนะครับแล้วก็ สามเจ็ดนะครับ เลข วิ่งแล้วก็ให้ที่หกกับเก้าเขาก็ไปที่หกนะครับ ส่วนสาม หก เก้าแล้วก็เข้าไปถึงสองตัวนะครับ ส่วนจับคู่นะครับ ก็เข้าไปที่หกสองตรงๆนะครับ นะครับก็เข้าไปนะครับ ก็เข้าไป หกสองตรงๆนะครับงวดนี้นะครับเข้าตรงๆมา รู้สึกว่าจะ สองสามงวดแล้วนะครับเข้าตรงๆนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับก็จะให้มาดูสถิติของเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งนะครับ จะเป็นเลขวิ่งบนล่างนะครับ สองตัวบนล่างนะครับ <coughs> เอ่อ นะครับ ก็เข้ามายังยังไม่พลาดนะครับยังไม่พลาดนะครับงวดนี้ก็ เข้าไปที่หกนะครับ หก สองนะครับ แล้วก็งวดนี้ก็มาได้หกอีกนะครับมาได้หกกับเก้าอีกเหมือนเดิม สถิติหกกับเก้านะครับเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับงวดนี้งวดที่ห้านะครับ หกกับเก้าจะมีให้เห็นอีกหรือไม่นะครับมา มาดูกันนะครับมาตามกันต่อนะครับงวดที่ ห้านะครับที่ติดหกกับเก้ามานะครับ จะจะเป็นเลขตัวไหนที่จะมาจะเด่นนะครับมาเรามาดูกัน <coughs> งวดต่อไปนะครับ มาตามดูกันนะครับ <coughs> งวดวันที่ หนึ่ง ตุลานะครับหนึ่งตุลา นะครับ <coughs> เรามาดูกันนะครับ หนึ่ง ต่อ คอ หก เจ็ดนะครับ สาม หก เก้านะครับสามหกเก้านะครับ ตัวนี้เลขวิ่งของเราก็ได้ <coughs> เอ่อ <coughs> ทีนี้ ชุดจับคู่ของเราก็จะใช้นะครับจะใช้หลักสิบนะครับ เอ่อจะใช้หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งนะครับหกหกสองแล้วก็จะใช้เลขที่เลขหกนะครับ จะใช้เลข หลักสิบบนนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับหกบวกหกนะครับ เท่ากับ สอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด แล้วก็แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์ บวก หนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะครับ สามหกเก้า นะครับของเราก็ ติดมา แค่สามกับเก้าเท่านั้นนะครับงวดนี้ <coughs> สามกับเก้านะครับ วิ่งที่สามกับเก้านะครับ แต่เลขอันนั้นเราให้ไปที่หกกับเก้านะครับฉะนั้นงวดนี้ตัวเดียวก็คือเน้นไปที่เลขเก้านะครับ แต่เราก็จะมาจับคู่นะครับจะมาจับคู่นะครับ สามนะครับถ้า สาม ห้านะครับ สาม แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม สองนะครับ เก้านะครับ แล้วก็จะจับคู่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะครับ เก้าสอง เก้า ห้า เก้า แปดนะครับ ก็ นะครับให้จับตานะครับ วันนี้ให้จับตาที่ แถวเลขเก้านะครับ แถวเลขเก้า จะ <coughs> มีอะไรนะครับวันอังคาร เลขวันอังคาร สามสี่ห้านะครับสามสี่ห้านะครับ ก็จะจัดให้นะครับ ถ้า ถ้าเลขเก้ามาถ้าเลขสามมานะครับ ก็ไม่แน่นะครับ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเลขหกมาจะมาตัวไหนนะครับเพราะว่าในอยู่ในนี้ไม่มีหกนะครับ แต่เลขวิ่งของเราก็มีหกนะครับ ฉะนั้น ถ้าจะมาก็คือเก้า เก้าจะมาอีกได้ไหมนะครับก็มาตามกันต่อนะครับ อันนี้ไปที่สี่กับห้านะครับ งวดถัดไปนะครับ เลขกำลังวันคือวันอังคารนะครับสามสี่ห้านะครับสามสี่ห้านะครับ <coughs> ยังไงก็ขอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องทางช่องลุงนายนำโชคนะครับขอขอให้ติดตามให้กับทางช่องลุงนายนำโชคด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> ตัวเลขนี้ไม่สนับสนุนนะครับ สิ่งการพนันทุกชนิดนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับก็ขอให้มี โชค ดีกันทั่วหน้านะครับส่วน วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับ